โดนครับ โดดไปหนึ่ง นี่ไง โดนดิครับ โดด งับเข้าให้ นี่นะ โอ้ยกัดอย่างเบา ข้ามไปฝั่งโน้นดีกว่า ขึ้นจิบเห็นตัวแล้ว แต่ไม่กัดครับ เปลี่ยนแนวตีมั้ง โดนครับ เอาจนได้ครับ มีไซส์ด้วยครับ โอ้โห หลุดโอ้โห โอ้โหเสียดายเลยตัวนี้ กัดเสร็จแล้วครับวิ่งเข้ากองวัวครับงัดออกมาครับ หืมโดดไปหนึ่ง ปลามารวมอยู่ข้างในนี้หมดเลยครับ ขึ้นจิบแบบทีๆครับ แต่กัดโคตรระแวงเลยครับ นี่ไงอุ้ย อยู่หรือเปล่า อยู่ครับ หืมกัดแล้ววิ่งย้อนด้วย หมายสวยขนาดนี้ครับ เต็มเงี้ยง มานี่ก่อน มาแล้วครับตัวแรกครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับ สักครู่นะครับ ตัวแรกต้องบอกว่าประณีตนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวมันจะหลุดครับ โหแล้วเข้าไปสามตะขอครับ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งครับ มันเป็นตัวเบ็ดสามทางครับสำหรับเหยื่อตัวนี้ครับ เวลาปลาดิ้นครับ สำหรับน้องๆหนูๆนะครับระวังให้ดีเลยครับ โอ้ย แต้มแรกมาแล้วครับ นี่ครับตัวปลา ใส่สักสองขีดครับ กับเหยื่อตัวนี้ครับ คือ หมายมันน้ำมันลดลงไปเยอะแล้วครับ แล้วคือปริมาณน้ำมันตื้นครับ มันก็ไม่ได้ลึกมากครับ โอกาสที่ว่า ช่วงเวลานี้ครับแดดมันร้อนมากครับประมาณสักบ่ายโมงครึ่งครับ ปลามัน ลงไปอยู่ที่พื้นแน่นอนครับเพราะว่าด้านบนผิวน้ำมันร้อนครับ ก็ ผมเลือกใช้เป็น กระดี่ยางแรมเพจครับตัวนี้ยังเป็นตัวทดสอบอยู่นะครับ คือทุกวันนี้ปลาก็เคี่ยวอยู่แล้วครับ ก็หาวิธีเล่นกับมันครับก็ได้ผลครับ กระดี่ยางแรมเพจครับจาก FishingEZ ครับ อุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย ตัวขุ่นเลยครับ แล้วก็ตีไปตั้งไกล แล้วมากัดซะใกล้เลย โดนดิครับ เฮ้ย โอ้โห ตัวใหญ่ด้วยครับ โดโดนโดนอยู่หรือเปล่าโอ้โห กัดเบามากครับ อย่าไปดิ้นแรง โอ้โหตัวนี้ไซส์ดีครับ โอ้โหติดนิดเดียว ลงหลุมไปก่อน เอาแปะฝั่งไว้ก่อนครับ นี่แน่ลงหลุมไป เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ้น แต้มที่สองมาแล้วครับ มาดูไซส์ปลาครับ มัน น่าจะหลบอยู่บริเวณเอ่อทุกท่านเห็นไหมครับมันเป็นร่มของต้นมะพร้าวครับ เงาครับ ก่อนหน้าที่ผมวัดหลุดไปเนี่ยก็ตรงบริเวณเงาของต้นมะพร้าว โอ้ยโหมันเก่งมากเลยครับ มันสามารถกระโดดม้วนตัวลงน้ำได้ครับ โมแต่โม้อยู่ครับ ทางมันชันด้วยครับ เสียวหลุดครับ ขออนุญาต บีบไว้ก่อนครับ โหแรง <coughs> นี่ครับ กัดเบาครับ มันกัดแบบ ออกลูกระแวงระแวงเหมือนกันครับ ตึกเดียวครับ เหมือนปลาไซส์ขีดสองขีดครับ เดี๋ยวดูตัวมันครับ โอ้โหสะบัดเหยื่อหลุดแล้วครับไม่เป็นไรครับ ปลอดภัยครับ โอ้ทางมันลำบากมากครับ อย่างเหนื่อยเลยครับออกหมายทุกวันนี้ครับ นี่ครับไซส์ปลา ไซส์ดีเลยครับ ประมาณสักครึ่งโลครับ สี่ขีดน่าจะมีครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ กัดอยู่เนี่ยครับ อย่างที่บอกครับตึกเดียวครับ นึกว่าปลาน้อย ได้ไซส์เลยครับกับเหยื่อตัวนี้ครับแต้มที่สองนะครับกับตรงนี้ คือมันก็มีตัวกัดอยู่เรื่อยนะครับ แต่มันกัดแบบ ค่อนข้างที่จะเคี่ยวนิดนึงครับ เป็นเหยื่อตัวนี้ครับ เป็นกระดี่ยางแรมเพจครับตัวนี้ยังเป็นตัวทดสอบ action อยู่นะครับ เดี๋ยวถ้า action ครบจบเมื่อไหร่ครับทางค่ายมีวางจำหน่ายอย่างแน่นอนครับจาก Fishing Easy ครับตัวนี้ กระดี่ยางแรมเพจครับ งับเข้าให้ ไม่กี่ไม้ครับ ฟองแตกไปแล้วครับ มาทางนี้โอ้โหมีไซส์นะครับเนี่ย ปลาหมายนี้ไซส์ดีครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เข้ามา เดี๋ยวจูงไปนู่นดีกว่าครับ นี่ครับปลายังในน้ำครับ เอากระชังแช่ไว้นี่ครับขยับมาอีกหมายนะครับแต้มที่สามแล้วครับ โอ้ยโอ้โห แรงมันดีเหลือเกินขึ้นมานี่เลย ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ครับแต่ไซส์ใช้ได้เลยครับ พอมันกัดไปครับผมรอให้มันซ้ำอีกทีนึงครับ วัดดังเฟียบ <laughs> หมายนี้มาก็ได้ตัวตลอดนะครับ แต่ถ้าเป็นเหยื่อผิวน้ำก็ น่าจะยากครับเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่มีผมที่ตกคนเดียวครับ เฮ้ยขอโชว์ยูหน่อยโอ้โหมันสะบัดหลุดครับ นี่ครับตัวปลา ใส่ครึ่งโลครับ ใส่สวยเลยครับแต้มที่สามครับ กับเหยื่อตัวนี้ครับ นี่ครับ เป็นกระดี่ยางแรมเพจครับจากค่าย Fishing Easy ครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นตัวเบ็ดตัวเดียวครับ ปกติใส่ได้สองตัวครับ ตัวนี้เป็นตัว test อยู่นะครับเดี๋ยว action ครบจบเมื่อไหร่ครับ ได้เอาไปลุ้นกันแน่นอนครับกับเหยื่อตัวนี้ครับ นี่นะโอ้ยกัดอย่างเบา ตึกเดียว ปลาหมายนี้ไซส์มันสุดๆครับ <coughs> ขึ้นมานี่ แต้มที่สี่ครับ ไซส์ก็ ใกล้เคียงกับตัวแรกครับ ดูไซส์ปลาดีกว่าครับ ผิวน้ำมันกัดยากครับก็ หาวิธีเปลี่ยนนะครับเหยื่อใต้น้ำครับ เหยื่อประเภทพวกกระดี่ครับ มันก็ เนี่ยครับ แดดมันร้อนครับช่วงนี้ครับปลามันก็ ลงไปอยู่ที่พื้นหมดครับเพราะว่าผิวน้ำมันร้อนครับ ดูไซส์ไซส์ปลาครับ นี่ครับตัวปลา ไซส์สักสี่ห้าขีดครับ กับกระดี่ยางแรมเพจครับ เห็นชัดเลยเนี่ย นี่ครับ ตัวนี้ยังเป็นตัวทดสอบ action อยู่นะครับโดนมุมปากเข้าไปสองตะขอครับ คือมันกัดมันเริ่มมีความระแวงแล้วครับปลาครับ ตึกเดียวครับเหมือนปลาเล็กมากครับ พอสะกิดนิดนึงก็ หาจังหวะวัดได้เลยครับ ก็พยายาม เทคนิคนิดนึงครับ มันอาจจะไม่ใช่เทคนิคใหม่อะไรมากมายครับแต่สำหรับ พี่ๆนาๆครับหรือว่าน้องๆหนูๆครับนักตกปลามือใหม่ครับ เหยื่อประเภทนี้ครับกระดี่ครับ พยายามครับเซตเบรกอ่อนๆนิดนึงครับ พอเวลาวัดปลาครับบางทีเราก็ไม่รู้น้ำหนักมือเราเหมือนกันนะครับ พอเวลาเราวัดปลาครับคือเบรกมันจะได้ออกนิดนึงครับ ถ้าเราวัดแรงไปครับถ้าเบรกมันตึงครับปากมันฉีกครับเปอร์เซ็นต์ที่ปลาจะหลุดสูงมากครับ โอเคครับกระดี่ยางแรมเพจครับ จาก Fishing Easy ครับ